สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้โปรแกรม Ableton นะครับ โดยโปรแกรมนี้เราจะสามารถสร้างเสียงนะครับ โดยเสียงที่ผมจะนำมาใช้คือเสียงคลิกเมาส์นี่แหละครับ โดยวิธีการทำก็เปิดมาที่หน้าไทม์ไลน์นี้นะครับ ตรง Instrument Operator ครับ ลากลงไปเลยครับ ได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา แล้วก็มาปรับตรงส่วน wave ตรงนี้นะครับ ให้เป็น noise เสร็จแล้วเราก็มาปรับตรงนี้ เนื่องจากเสียงคลิกเมาส์นั้นเป็นเสียงที่ค่อนข้างสั้นนะครับ เพื่อที่จะได้ประมาณอย่างนี้ โดยที่จะกดดูเสียงนั้นกดปุ่ม A หรือ S ก็ได้นะครับ โดยเสียงจะเป็นคนละคีย์กัน เสร็จแล้วเรามาปรับตรงส่วนนี้นะครับ เพิ่มเป็น High เอส วี เอฟ เสียงจะแหลมขึ้น เสร็จแล้วเรามาปรับตรงนี้ อ่า เสียงดูแน่นขึ้นแล้วครับ ก็เพิ่มวอลลุ่มกันอีก ให้มันเสียงมันดังขึ้น อ่า เสร็จแล้วเรามาที่ Audio Effect ครับ เสร็จแล้วก็เพิ่ม นี่ครับ Gate Delay นะครับ เพิ่มเข้าไป เสียงจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มาปรับตรงส่วนนี้ ปรับไป อืม คิดว่าน่าจะประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็เพิ่ม อี คิว ที นะครับ ลงไป เสียงยังแปลกๆนะครับ เรามาเพิ่มตรงนี้นะครับ เออ่า นี่แหละครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการทำเสียงคลิกเมาส์นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ